สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถือโอกาสช่วงเย็นๆนะครับที่หนองจอกมา นั่ง ทานอาหารกับร้านที่รู้ใจร้านหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการที่เราจะทำสิ่งใดให้เกิดความสุขอิ่มสุขเปี่ยมสุขจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำในสิ่งที่รักหรือสิ่งที่เราชอบ อย่างน้อยก็จะได้มีการปักหมุดชีวิตให้เกิดความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนั้นการที่เรารักที่เราชอบกระทำไปแล้วบางครั้งก็อาจจะมีความเจ็บปวด หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่น่าจะทำสิ่งเหล่านั้นเลย ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ วิธีการดำเนินชีวิตของคนเราปัจจุบันเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องหาจุดสมดุลของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมดุลของครอบครัว สมดุลของตัวเราเอง หรือแม้แต่องค์กรชุมชนสังคม หรือแม้แต่ประเทศชาตินะครับ สิ่งพวกนี้เขาบอกว่าเป็นวิธีการที่เราควรจะต้องหาวิธีการในการบูรณาการสิ่งที่เรียกว่าปักหมุดชีวิตหรือปักหมุดความคิด ให้เกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับวันนี้นะขอบคุณทางเจ้าของร้านนะครับที่เป็นมิตรสหายเรา
แหมไลฟ์สดอีกแล้วไลฟ์สดอีกแล้ว
หลาย ๆ ปีนะครับ ทุกครั้งที่มาที่นี่เองจะทำให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเรามามีมิตรภาพมีอาหารอร่อยๆนะครับร้านนี้ครับของเสียงโหครับเสียงโหครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ชื่อร้านอะไรเอ่ยมาบอกกันหน่อยสิ
ฮะ
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ร้านชายโสดครับ
ร้านชายโฉดเอาจริง
อ่า
ๆ เลยชื่อร้าน
<laughs> เรียมอาหารป่า
เรียมอาหารป่านะครับอยู่ตรงข้ามนะครับเยื้องๆจากปากซอยสน.ประชาสำราญ
ครับ
นะครับร้านนี้มีอาหารทุกรสชาตินะครับอาหารอร่อยมากบริการดีอย่างยิ่งนะครับ ผมมาที่นี่ก็ติดใจเป็นสมาชิกมาตลอด
สงสัยโต๊ะนี้จะต้องฟรีแล้วมั้งเนี่ย
เอาฟรีแน่นอน
โฆษณาน่าดูเลย
ท่านผู้ชมครับเนี่ยนะเขาบอกว่าการที่เรามีมิตรไมตรีต่อกันและกันจะเป็นอย่างยิ่งครับ จะต้องหาความสุขที่จะต้องมาพบปะมาพูดคุยมาหารือกับมิตรภาพนะครับเอาละครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มาทานอาหารร้านนี้นะครับที่หนองจอกนะครับอย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับรสชาติดีการบริการดีครับ
หนองจอกบ้านนอกกรุงเทพครับ
แน่นอนครับ เจอเสียงโหทุกๆวันนะครับที่นี่ครับเรียมอาหารป่าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
สวัสดีเลย